สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามาแนะนำรถยนต์ราคาตัดให้ชมกันนะคะ ท่านใดที่กำลังตามหานิสสัน Navara ไปใช้งานนะคะสำหรับวันนี้แอดมินมีราคาตัดมาแนะนำให้ชมกันเลยค่ะนิสสัน Navara สองจุดห้า เครื่องยนต์ดีเซลปีศูนย์เจ็ดนะคะ มีคอกสแตนเลสมาให้ด้วยค่ะทุกท่านก็พร้อมใช้งานกันได้เลย เดิมๆบางๆนะคะ ราคาตัดสดก่อนเก็บงานค่ะ ก็มีเก็บงานสีนะคะ คันนี้สีไม่สวยตีอาบน้ำนะคะ ส่วนภายในและการใช้งานสามารถใช้งานได้ปกติ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ แคปเปิดได้ เครื่องดี เกียร์ดี ภายในสวยนะคะ ช่วงล่างดีค่ะ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สภาพตามนี้เลย ท่านใดที่กำลังตามหารถยนต์รุ่นนี้ไปใช้งานกันอยู่นะคะ คันนี้มาในราคาตัดขนาดนี้แล้วนะคะ สนใจเข้าไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองด้วย ทางเราเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ ส่วนรายละเอียดและเบอร์ติดต่อผู้ขายอยู่ใต้คลิปนี้ค่ะ ใส่ไว้ให้เรียบร้อยเพื่อที่จะได้เป็นช่องทางการติดต่อ เป็นข้อมูลเบื้องต้นให้ท่านได้ประกอบการตัดสินใจนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ